อืมเครียดถึง
อืม หลับปุ๋ยเลย
เออหายลูกเออแกมุก
อืม <laughs> สะดุ้งเลย <laughs> เด็กนี่ต้องพ่นพ่นกระหม่อมเหรอพ่อ
อืม อืมคนปุ๊บถ้าว่าไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ออกมาสัก
เออเอออืม
กับไปเกิดโรงพยาบาลก็กลับมาถึงบ้าน
อืม
มาพ้นเลยนะ
อืม
ออกออกมาวันก็ มาพ้น
เออเออ
บางทีเขามาตาม ไปพ้นหวานนี่คนทั้งเราก๊อกนี่ก็มา
ครับอืม
มาตอน สาม สามสามโมงเช้า
อืม